เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ MOBYDICK Channel ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Dead by Daylight อีกแล้วนั่นเองฮะเมื่อวานเราทำความสามารถของตัว killer หรือว่าฆาตกรให้ทุกคนได้ดูไปแล้วใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยสามารถกดตรงมุมขวาบนได้เลยนะฮะผมทำคลิปไว้เรียบร้อยแล้วนั่นเองส่วนวันนี้ครับเราจะมาทำการรีวิวความสามารถของ survivor คนใหม่ล่าสุดกันบ้างครับโดย survivor คนใหม่ล่าสุดครับมีชื่อว่า Haddie Kaur โดย Haddie Kaur จะเป็น survivor เพศหญิงนะฮะจากรูปร่างหน้าตาเนี่ยก็ไม่ได้แก่จนเกินไปแล้วก็ไม่ได้สาวมากจนเกินไปนั่นเองนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะได้ดูทางด้านของความสามารถของเธอทั้งหมดเลยว่า perk ประจำตัวมีอะไรบ้างส่วนใครที่อยากดูทางด้านของประวัติปุ่มหลังเนี่ยสามารถกดปุ่ม เอฟ หนึ่ง ไปได้เลยโดยทางด้านของคำอธิบาย perk ประจำตัวภาษาไทยเนี่ยก็ยังมีการอธิบายไม่ครบถ้วนฮะแต่ว่าในคลิปคลิปนี้เรามีการอธิบายครบถ้วนแน่นอนถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วฮะเดี๋ยวเราไปดูคลิปความสามารถของ Haddie Kaur กันเลยดีกว่าฮะ โอเคแล้วตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมที่เรียบร้อยครับนี่คือรูปร่างหน้าตาเต็มๆของ Haddie Kaur นะครับเมื่อเข้ามาอยู่ในเกมนั่นเองก็สำหรับทางด้านของ perk แรกครับมีชื่อ perk ว่าสมาธิห้วงลึกผมจะอธิบาย perk ในขั้นที่สามเท่านั้นนะครับผมแล้วก็จะอธิบายให้สั้นแล้วก็พยายามใช้คำที่เพื่อนๆจะเข้าใจง่ายกันที่สุดเลยนั่นเองเขาบอกว่าถ้าเกิดมีเพื่อนร่วมทีมหรือว่า survivor คนอื่นๆเนี่ยวิ่งอยู่รอบๆตัวของเขาในระยะสามสิบสองเมตรเนี่ยเขาจะสามารถมองเห็นขีดขีดสีแดงหรือว่ารอยเท้าของ survivor คนอื่นๆได้แบบนี้นั่นเองครับโดยปกติแล้วครับทางด้านของ survivor เนี่ยจะไม่สามารถมองเห็นขีดขีดที่พื้นแบบนี้ของเพื่อนร่วมทีมได้หรือว่าของตัวเองก็ดูไม่ได้เหมือนกันจะมองเห็นได้ก็ต่อเมื่อเป็นฆาตกรหรือว่า killer เท่านั้นครับแต่ว่าถ้าเกิดใส่ทางด้านของ perk สมาธิห้วงลึกมาเนี่ยก็จะสามารถเห็นรอยเท้าของเพื่อนร่วมทีมได้ก็จะรู้ครับว่าเพื่อนร่วมทีมอยู่ใกล้ๆนั่นเองความสามารถจะไม่ได้หมดแต่เพียงเท่านี้ฮะหากมีเพื่อนร่วมทีมหรือว่า survivor คนอื่นๆถูกโจมตีในระยะสามสิบสองเมตรจากตัวเราครับเราจะสามารถมองเห็นออร่าของ killer ได้เป็นระยะเวลาห้าวินาทีนั่นเองครับการถูกโจมตีไม่จำเป็นที่ต้องเป็นการโจมตีขั้นแรกหรือว่าแค่บาดเจ็บนะครับผมการโจมตีแบบล้มก็จะแสดงออร่าให้ทางด้านของคนที่เรานำ perk สมาธิห้วงลึกมาได้เช่นเดียวกันครับเดี๋ยวผมจะให้ทางด้านของตัว killer ครับทำการโจมตีเพื่อนร่วมทีมอีกหนึ่งรอบเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยฮะว่าคนที่นำ perk สมาธิห้วงลึกมาจะสามารถมองเห็นออร่าของ killer เป็นระยะเวลาห้าวินาทีนั่นเอง เราไปดูกันต่อครับ perk ตัวที่สองมีชื่อ perk ว่าสิ่งหลงเหลือปรากฏนั่นเองครับผมสำหรับความสามารถของ perk perk นี้ครับผมอธิบายง่ายๆเลยก็แล้วกันเขาบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่เราทำให้ทางด้านของตัว killer หรือฆาตกรมีอาการตาบอดเขาจะติดสถานะตาบอดเพิ่มเติมไปอีกสามสิบวินาทีสถานะตาบอดของตัว killer ก็จะคล้ายๆกับ survivor เลยครับผมก็จะไม่สามารถมองเห็นออร่าสิ่งต่างๆได้ครับวิธีการทำให้ทางด้านของตัว killer มีอาการตาบอดนั่นก็คือใช้ไฟฉายส่องใช้ตัวประทัดในการปาใส่ใช้ระเบิดในการวางที่เครื่องก็ได้เหมือนกันนะครับผมมีหลากหลายวิธีการมากๆครับผมนี่คือหนึ่งวิธีการครับนั่นก็คือการส่องไฟฉายไปที่หน้าของ killer นั่นเองครับผมมองในมุมนี้อาจจะมองไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูในมุมมองของตัว killer ครับจะอธิบายความสามารถของ perk สิ่งหลงเหลือปรากฏได้อย่างชัดเจนมากขึ้นฮะ โดยทางด้านของ killer ครับที่มีทางด้านของอุปกรณ์ประจำตัวไม่ว่าจะเป็นแถบนะฮะอุปกรณ์เป็นอ่างล้างหน้าของตัว The Plague เนี่ยจะยังคงสามารถมองเห็นออร่าเหมือนเดิมนะเดี๋ยวผมจะให้ทางด้านของตัว survivor ที่ไม่มี perk เนี่ยส่องหน้าผมดูก่อนละกัน ก็จะมีการตาบอดอยู่ที่ประมาณ สี่ วินาทีโดยประมาณครับผมแล้วก็เราก็ยังคงสามารถมองเห็นทางด้านของออร่าของเครื่องปั่นไฟออร่าของตัวตะขอได้อย่างปกติ แต่ถ้าเกิดผู้รอดชีวิตเขาเอา perk สิ่งหลงเหลือปรากฏมา และผู้รอดชีวิตคนนั้นสามารถทำให้ killer มีอาการตาบอดได้ killer คนนั้นจะติดสถานะตาบอดเพิ่มไปอีก สามสิบ วินาที คือจะไม่สามารถมองเห็นออร่าสิ่งต่างๆได้ โดยการตาบอดแวบแรกเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่ วินาทีเหมือนกัน แต่เพื่อนๆลองสังเกตดูดีๆครับ เราจะไม่เห็นออร่าของเครื่อง generator หรือว่าเครื่องปั่นไฟแล้ว รวมถึงทางด้านของตะขอต่างๆ killer ก็จะไม่สามารถมองเห็นออร่าเป็นระยะเวลา สามสิบ วินาทีได้นั่นเอง และเมื่อใดก็ตามครับที่ทางด้านของตัวสถานะตาบอดหมดลงหรือว่าครบ สามสิบ วินาทีไปแล้วครับออร่าต่างๆก็จะมาแสดงตามเดิมนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ generator หรือว่าทางด้านของตะขอก็ตามฮะ เราไปดูกันต่อครับ perk ตัวสุดท้ายของตัว Haddie Kaur ครับมีชื่อว่ากระตือรือร้นสุดขีดครับโดย perk perk นี้จะทำงานก็ต่อเมื่อเราชำระโทเทมจนเสร็จสิ้น หนึ่ง อันครับเราจะได้รับ buff ในการซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟเร็วขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ ครับผมโดยสถานะนี้จะอยู่ตลอดไปจนกว่าเราจะถูกโจมตีนั่นเอง ก็คือว่าเมื่อใดก็ตามที่ถูกโจมตีบาดเจ็บครับทางด้านของสถานะของ perk กระตือรือร้นสุดขีดเนี่ยก็จะถูกยกเลิกไปโดยอัตโนมัติ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราไปทำการถอนโทเทมเพิ่มเติมฮะเราก็จะได้รับ buff ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนั่นเอง จากตรงนี้ครับผมจะเปรียบเทียบจอให้ดูแล้วกันจอซ้ายจะเป็นจอที่ Haddie Kaur เอา perk กระตือรือร้นสุดขีดมาส่วนจอขวาเนี่ยไม่ได้เอามานั่นเองครับผมเราจะเปรียบเทียบแล้วเห็นได้อย่างชัดเจนเลยครับว่าทางด้านของจอซ้ายเนี่ยจะมีความเร็วในการซ่อมแซมเครื่องปั่นไฟเร็วขึ้นมากว่านิดนึงครับหรือว่าประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นั่นเองคราวนี้เพื่อนๆก็ต้องลองไปคิดดูแหละครับผมว่า perk perk นี้จะมีประโยชน์จริงๆหรือเปล่าและอย่างที่ผมบอกไปครับว่า perk กระตือรือร้นเนี่ยจะถูกยกเลิกก็ต่อเมื่อทางด้านของตัวละครที่เอา perk perk นี้มาถูกโจมตีครับเพื่อสังเกตตรงมุมขวาล่างดีๆครับจะมีทางด้านของตัว perk และมีสีที่ชัดเจนอยู่ แต่เมื่อใดก็ตามที่ถูกทางด้านของตัว killer ทำการโจมตีครับ perk perk นี้จะดับลงโดยทันที หรือพูดง่ายๆคือ perk จะไม่ทำงานนั่นเอง เราต้องไปทำการหาโทเทมชาลาโทเทมกันใหม่ครับ perk กระตือรือร้นสุดขีดถึงจะทำงานอีกรอบหนึ่งนั่นเอง และนี่คือความสามารถของ Haddie Kaur ครับผมสำหรับ perk ประจำตัวของเขาทั้ง สาม อัน เพื่อนๆคิดว่า perk ไหนมันดูมีประโยชน์บ้างหรือเปล่า หรือว่าไร้ประโยชน์ทั้ง สาม perk ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนั่นเอง วันนี้ผมน่าจะลาทุกคนไปก่อน ก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม MOBYDICK Channel วันนี้ผมลาทุกคนไปแล้วจริงๆ บ๊ายบาย สวัสดีครับ